ดังที่สุดในวงการฟุตบอลอิตาลีในเวลานี้ คงหนีไม่พ้นการที่สโมสรจัสโลบูปาร์ม่าสโมสรที่เคยประสบความสำเร็จมากที่สุดทีมหนึ่งในอิตาลีกำลังประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนัก ถึงขนาดต้องยกเลิกเกมลีกกับโอดิเนเซ่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เนื่องจากไม่มีเงินสำหรับจัดการแข่งขัน และเงินสำหรับจ่ายเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในสนาม ที่สำคัญในเกมหน้าที่พวกเขาจะบุกไปเยือนเจนัว ทางบอร์ดบริหารก็ยังไม่มีเงินจ่ายค่าพาหนะในการเดินทาง จนมีข่าวว่าทางเจนัวจะเข้ามารับผิดชอบช่วยเหลือค่าใช้จ่ายทั้งหมด เพื่อให้เกมลีกดำเนินได้ต่อไป อย่างไรก็ตามปาร์ม่าไม่ใช่สโมสรแรกที่ประสบปัญหาดังกล่าว เพราะก่อนหน้านี้มีทั้งม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่า ปาโดวาและเซียนาที่เคยประสบปัญหาแบบนี้มาแล้ว โดยในรายของฟิออเรนติน่าโชคดีที่ยื่นเรื่องล้มละลายผ่าน จึงถูกปรับตกไปเล่นแค่เซเรียบี แต่ในรายของเซียนาและปาโดวาต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่ในลีกสมัครเล่นหรือเซเรียดี
In questo clima di
จากเหตุการณ์ทั้งหมดแฟนบอลหลายคนคงมีคำถามอยู่ในใจแล้วว่าทำไมสโมสรฟุตบอลในอิตาลีถึงประสบปัญหาทางการเงินอย่างมากมาย และอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาต้องประสบปัญหาเหล่านั้น วันนี้ทีมข่าวกีฬาสปริงนิวจะไขข้อข้องใจให้ได้ทราบกันครับ ปัญหาแรกที่ทำให้วงการฟุตบอลอิตาลีซบเซาจนถึงขั้นล้มละลาย ก็คือแฟนบอลที่เข้าสนามน้อยลง โดยในปัจจุบันอินเตอร์มิลานเป็นสโมสรที่มีค่าเฉลี่ยแฟนบอลมากที่สุดคือ 48,000 คนต่อนัด ซึ่งถือว่าน้อยมากถ้าหากเปรียบเทียบกับสโมสรยักษ์ใหญ่ในอังกฤษ สเปนหรือเยอรมัน ที่มีค่าเฉลี่ยคนดูเกือบ 50,000 ถึง 60,000 คนต่อนัด จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเวลาดูถ่ายทอดสด ถึงเห็นสนามในอิตาลีว่างและดูโหลงเหรง โดยสาเหตุที่คนอิตาลีไม่เข้าสนามฟุตบอลก็แยกออกไปได้อีกหลายเรื่อง อันดับแรกก็คือปัญหาเศรษฐกิจที่รุมเร้าคนอิตาลีและคนยุโรปในหลาย ๆ ประเทศ จนทำให้หลายคนเลือกที่จะไม่ออกจากบ้าน และคิดเรื่องปากท้องของตัวเองมากกว่าฟุตบอล เรื่องต่อมาก็คือปัจจุบันเทคโนโลยีก้าวหน้าไปไกลทำให้ Sky Sports สื่อฟุตบอลชื่อดังของอิตาลี จัดบริการแพ็กเกจดูบอลครบทุกคู่ผ่านหน้าจอ โดยเสียเงินไม่กี่ยูโรต่อเดือน ซึ่งถูกกว่าถ้าหากเทียบกับตั๋วและค่าเดินทาง เรื่องสุดท้ายก็คือสโมสรส่วนใหญ่ไม่มีสนามฟุตบอลเป็นของตัวเอง โดยเกือบทุกทีมมักจะเช่าสนามฟุตบอลจากเทศบาลเมือง มีเพียงยูเวนตุสเท่านั้นที่มีเดลเรอันปิเป็นสมบัติของตัวเองทำให้แฟนบอลไม่มีความรู้สึกในการร่วมเป็นเจ้าของทีม จนไม่เข้ามาชมเกมในสนาม ปัญหาหลักข้อต่อมาที่นำพาไปสู่ความล้มละลายก็คือการล็อกผลการแข่งขันหรือล้มบอลซึ่งถือว่าเป็นมะเร็งร้ายในวงการฟุตบอลอิตาลีมาอย่างยาวนาน ที่สำคัญมักจะมีรายชื่อนักเตะและกุนซือคนดังเข้าไปเกี่ยวข้องเสมอ อย่างล่าสุดก็เป็นอันโตนิโอคอนเต้กุนซือทีมชาติอิตาลีที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยพัวพันคดีล้มบอลสมัยที่เป็นกุนซือของเซียนา รวมกับผู้ต้องหาอีก 130 คน จนถูกสมาคมฟุตบอลอิตาลีสอบสวน และอาจจะโดนลงโทษแบนยาวถึง 10 เดือน ปัญหาข้อสุดท้ายก็คือปัญหาการเหยียดผิวและแฟนบอลตีกัน โดยเฉพาะปัญหาแฟนบอลตีกันถือเป็นเรื่องที่รุนแรง และอยู่คู่กับวงการฟุตบอลอิตาลีมาอย่างยาวนาน ถึงขั้นมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ รวมถึงแฟนบอลบาดเจ็บและเสียชีวิตจากความรุนแรงหลายครั้ง ซึ่งจากความรุนแรงดังกล่าวทำให้รัฐบาลอิตาลีต้องออกกฎเหล็กเพื่อควบคุมในช่วงหลัง ทั้งห้ามนำป้ายหรือสัญลักษณ์การเหยียดผิวเข้าสนาม โดยถ้าหากฝ่าฝืนสโมสรจะโดนแบนยาวถึง 8 ปี หรือถ้าหากมีความรุนแรงเกิดขึ้น สโมสรจะเล่นโดยไร้กองเชียร์เป็นเวลายาวนานถึง 2 ปี และขั้นเด็ดขาดก็คือจำคุก 9 ปี ปรับ 4 ล้านบาท เมื่อดูจากปัญหาทั้งหมดของวงการฟุตบอลอิตาลีแล้ว คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่พวกเขาจะแก้ปัญหาได้ภายในเร็ววัน เพราะทุกปัญหาเป็นปัญหาที่เรื้อรังมาอย่างยาวนาน ซึ่งวิธีแก้ไขก็มีแค่วิธีเดียว ก็คือทุกฝ่ายต้องหันหน้าเข้าหากัน และช่วยกันแก้ไขไปทีละขั้น โดยมีเป้าหมายเดียวกันก็คือนำพาวงการฟุตบอลอิตาลีกลับมายิ่งใหญ่ และไร้มลทินให้ได้อีกครั้ง ทีมข่าวกีฬาสปริงนิวรายงาน
Borja Valero chiama la triangolazione con